ผม เห็นข่าว ของเพจเพจหนึ่ง เขาแนะนำวิธีการล็อกคอสุนัขถ้าเกิดถ้าเกิด เอ่อมีปัญหา คือการหยุดสุนัขอ่ะ คุณต้องรู้จักวิธีล็อกคอ เพราะเวลาโดนกัดโดนอะไรขึ้นมาแล้วแล้วเขาไม่มีเจ้าของหรือเขาหลุดออกมา นี่เลยนะครับ เวลาสุนัขพุ่งชาร์จเข้ามาเขาจะมาแบบนี้ นะ เข้าซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ถนัด เข้าอย่างนี้นะ เนี่ยแล้วกด กดไว้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เราเราเจอสุนัข สุนัขเพี้ยนอย่างนี้นะครับเราต้อง
สุนัขเพี้ยน
อ๋ออย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้อันนี้นะนี่นะสอด อย่างนี้ สอดไว้ นะสอดไว้ นะครับ แล้วกดลงแล้วกดลงแล้วกดลง แล้วกดลง แต่แต่ถ้าเจอสุนัขอย่างนี้ ให้ทำอย่างนี้ แล้วอุ้มกลับบ้าน ขโมยแม่มเลยเพราะว่า มึงเสือกไม่ดูไม่ดูหมามันดีนัก
เออ
อุ้มกลับบ้านกันแล้วกัน
เออ
มึงไม่ใส่สายจูงไม่ใส่อะไรมึงปล่อยมึงปล่อยเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนนี่อุ้มกลับบ้านอุ้มกลับบ้านเลย อย่างนี้เลย
ไปบ้านบ๊ายบาย
กลับบ้านบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ว่าต้องดูหน้าผมเมื่อกี้ตลกมาก
ขอหูหน่อย เนี่ยหูข้างนี้เนี่ยขอหน่อย ขอได้ป่ะ เนี่ยขอได้ไหม ขอได้ไหม ให้ไม่ให้ ถ้าไม่ให้ยกมือมาตบเลย เถียงเหรอ เถียงเหรอ เถียงเก่ง เถียงเก่งเหรอ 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 ไม่ยอมเหรอ ยังไงก็ไม่ยอมเหรอ ฮะ ตีแค่นี้บ่น บ่นทำไม ก็บ่นทำไมทั้งนั้นบ่นทำไม ตีแค่เนี้ย เนี่ย ตีแค่เนี้ยฮะ บ่นทำไม
บ่นไม่เลิกดินี้
ต่อพ่อ ต่อพ่อก่อน เนี่ยคืออะไร คืออะไร ทำไมทำไมมันเป็นอะไร ตีไม่ได้อะ หืม ตัวเป็นทองเหรอ อ๋อไม่ตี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 